เหี้ย โอ้ยเหี้ยนี่จุดก่อน อยู่ไหนวะหัวมันนะ มานี่แบงค์ ปล่อยมันเลย โอ้โหแม่ตัวนิดนี่ เห็นปะ ตบเด็กเฮ้ยปากกายแบงค์ ขอให้ตึงนี่ขอให้ตึงขอให้ตึงแล้วค่อยอย่างเงี้ยขอให้ตึงแล้วค่อยงัดขอให้ตึงแล้วค่อยงัด ขอให้ตึงอย่าค่อยๆย่อนกันเลย
โอ้โหติด
งัดขึ้นมางัดขึ้นมางัดขึ้นมาอีก งัดแรงๆ งัดขึ้นมา ขึ้นมาอีกแรงๆ เดี๋ยวมันโดดเหยื่อใส่หน้าเอานี่เอานี่ นี่ ถ่ายคลิป
เฮีย
ถ่ายคลิป
เต็มปาก
เอาฟังเรือเหยื่อหลบเลย เหยื่อ เล่นก่อนเล่นก่อนเรา พี่จะเล่นเล่น
เอ้ยปากกาตัวแรก เอ้ยตัวสองแล้วเว้ย เหยื่อทำเอง ไม่น่าเชื่อว่าจะแดก เต็มคางเลย โอ้ อยู่